นี่อยู่กับพี่โจครับ พี่โจ
สวัสดีครับผม
พี่โจ NSX <laughs> อันนี้
<laughs>
NSX ป่ะพี่ไม่ใช่
MR2
MR2
ชุดแต่งอันเนี้ย GT 2000นะ
เหรอ
อืม
สุดใช่ไหมคันนี้ แต่คันข้างๆนี้สุดกว่านะ
ใช่ ใช่แซดแซด
สันแต่ว่าผมว่าคันนี้สุดกว่า
มาเร็วมาเร็วพี่เบียร์เร็ว
นี่
รถเขาเยอะ
คันนี้คันนี้คันนี้
เขามีอันนี้เลยนะร้านที่86แจ้งวัฒนะ
นี่คันนี้คันนี้สุดกว่า เป็นไง อันนี้คือ
toyota soarer
Soarer เจปีอะไรครับ
ปี 90
อันนี้รถทหาร toyota soarer
โซเยอร์
ปี 90
ใช่
อ๋อ มันมีอะไรดีพี่รถรุ่นนี้
หายากไง
หายากเหรอ
ใช่
ในไทยหายาก
ในไทยน่าจะมีประมาณ2
ฮะ
คันนะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ มีของพี่เพชรใช่ไหม
แต่พี่เพชรนั่นตัวแรกตัวกะตัวนี่เลย
อ๋อ
gen 1อันนี้มันจะเป็น gen 2ตัวเนี้ย
มันคือโตโยต้านะพี่
ใช่เนี่ยไฟท้ายมันเขียนอยู่อะ
ซอยเลอร์ นี่ ใครอยากไป search หาก็ไป ดูเครื่องหน่อย เครื่องอะไรพี่ J เหรอ
1G
1G คือมันก็คือที่มันแรงกว่า J หรือว่ามันเบากว่าพี่
มันเป็นเครื่องยุค 90 น่ะ สมัยก่อนที่ J ยังไม่เข้าเมืองไทยอ่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ มันก็จะเป็น
เช
1G
เครื่องใหญ่เนาะ
ใช่หกสูบ
เฮ้ยที่มันเข้าไป drift กันไหมที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
รถรุ่นนี้ เพื่อไปทำโบโซโซกุได้ไหม
ได้ ญี่ปุ่นก็ทำ
ก็ยังมีอยู่เนาะ
มีเยอะด้วย
ร ถมันหายากไหมพี่ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นช่วงนี้เป็นรถเก็บนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่มันก็ทำพวกแนวยังกี้อยู่นะ
ยังกี้
ใช่
สไตล์
เพราะรถมันจะแบนไง มันจะเหมือนพวกไอ้ Mark Two พวกอะไรเงี้ย
แบนจริงแล้วเป็นสองประตูด้วยเนาะ
ใช่
เท่มาก พี่โจปิดหน่อยครับ คันนี้ทำอะไรมาบ้างพี่ เปลี่ยนแม็ก
ใช่
SSR
KZR ขอบ16
รังผึ้ง
ใช่
รถมันใหญ่นะคันใหญ่จริง
ใช่รถมันใหญ่ คันมันยาว
ก็คันนี้หาดูได้ยาก เพราะว่ามันหายาก
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ นี่ตัวกระจกนี่มันเห็นจริงเหรอพี่ เห็นได้จริงเหรอ
เห็นเห็นเห็นก็เหมือนกับพวกคราฟสแควร์
อ๋อ เล็กๆนะเล็กๆ
ใช่
เล็กๆนะแล้วดูภายในดีกว่า
ภายในก็จะออกหรูอะ
จริงๆมันเป็นรถแบบว่าแนวหรูป่ะ
ใช่ Soarer เป็นรถแบบแนวหรูอะ
อ๋อ โจนี่ก็มี 86 ด้วยนะ ที่เราเคยไปขับกันที่พัทยาตอนนั้นที่ไปขึ้นเขาโอ้โหขับมันมาก 86 นี่ดูภายในคันนี้ดีกว่า
ก็เป็นจะเป็นไมค์ดิจิตอล
ชื่ออ๋อเป็นรุ่นนี้เป็นดิจิตอลแล้ว
ตอนนี้ ใช่
เชดไม่แบบว่าไม่เหมือนแบบเล่นเกมคลาสสิกเลยอะนะ
ใช่
เฮ้ยดินะแต่ว่าเล่นเกมแบบเกมตู้อะเกมตู้สมัยเก่าแบบอนาล็อกอะนิดนึงอะ
ใช่
คันนี้พี่โจนี่เขาชอบเอาไปวิ่งไกลๆนะ
วิ่งเที่ยวต่างจังหวัด
คันนี้วิ่งเที่ยวต่างจังหวัดเลย
ใช่
เครื่องมันเท่าไหร่พี่2,000ป่ะ
2,000
2,000โบเหรอ
ใช่
โบมากับตัวมันอยู่แล้วเหรอ
มา กับตัวมัน
โอ้สุดยอดเลย Soarer มีกี่คันเนี่ยพี่รถมีกี่คัน
ในไทยน่าที่จะเจอนะก็จะประมาณ3 คันนะ
ไม่หมายถึงรถพี่อะมีกี่คัน
อ๋อ รถพี่เหรอมี5 คันอ่ะ
ห้าคัน บ้าไปแล้วคนอะไรรถเยอะขนาดนั้นนะ
มีกำลังทำอยู่นี่เป็น
ตามอะไร
Toyota FX GT
ทำเป็น
ก็ไม่ใช่เป็นมีคันเดียวในไทย
โอ้ อ๋อ
คันสามประตู
ไอ้ สามประตู
ใช่
อืม
เดี๋ยวรอเสร็จนะ
นี่สวยมากครับ ชอบมาก โอเค อันนี้ตามมาบินนี่อันเดียวกับหนังโป๊ป่ะ
สิงโตบิน
ตาอันเดียวหนังโป๊ป่ะ
ใช่
ใช่ใช่ได้ใช่
แสดงว่าดูบ่อย
อ๋อมันคือตามันเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ย สิงโตบิน
อ๋อทำไมมันต้องเป็นสิงโตบินด้วยพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
มันแรงแบบสิงโตว้ายบินไปเลย
ใช่
อ่าโอเคขอบคุณพี่โจมากครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปติดตามพี่โจต่อไปนะ พี่โจก็มีขายรถนะครับก็ใครสนใจก็ไปคุยกับพี่ก็ได้ แพงๆทั้งนั้น เจอขอบคุณมากครับ
ครับผม
แต่เลดี้นี่สวยมากนะ นี่